สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มีอ่านี่ครับเจ้าเจลดับกลิ่นชักโครกนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวนี้นะครับสีม่วงนะครับจะเป็นกลิ่นคล้ายๆลาเวนเดอร์นะครับตัวนี้นะครับ อ่าวิธีการใช้งานนะครับก็จะต้องเปิดจุกด้านล่างตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็นำตัวกดตัวนี้นะครับใส่ด้านบนนะครับ อ่าแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปอ่าติดกันนะครับติดเจลนี้นะครับที่ชักโครกกันนะครับไปกันเลยครับ การใช้งานนะครับก็ให้นำเจ้าตัวนี้นะครับไปแปะบริเวณที่เราต้องการให้ น้ำผ่านเจ้าเจลตัวนี้นะครับก็คือวางลงไปนะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับเพื่อนๆดันตัวนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับนี่ครับเป็นรูปประมาณดอกไม้นะครับก็จะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมดีเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับเราก็จะแปะกี่จุดก็แล้วแต่เลยนะครับนี่ครับผมแปะไปสี่จุดนะครับก็เหลือประมาณนี้นะครับ แปะสักห้าจุดก็ได้นะครับเพื่อนๆ อ่านี่ครับ สามจุดสี่จุดนะครับทั้งหมดที่แปะไปนะครับได้ประมาณห้าจุดนะครับต่อหนึ่งกระบอกตัวนี้นะครับอ่านี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับเพื่อนๆขนาดยังไม่กดน้ำนะครับถ้ากดน้ำนะครับกลิ่นหอมแน่นอนเลยนะครับส่วนสีฟ้าๆนะครับก็เป็นอ่า หมีฟ้านะครับที่มีขายตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะครับตัวนี้ก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะครับ ราคาไม่แพงนะครับสิบกว่าบาทยี่สิบกว่าบาทนะครับมีหลายกลิ่นให้เลือกด้วยนะครับนี่ครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับแปะแล้วก็ตบเข้าไปก็ได้นะครับหรือกดแรงๆก็ได้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมก็จะหาลิงก์มาแปะไว้ให้นะครับไปกดดูได้นะครับที่ลิงก์นะครับกดดูกดซื้อได้นะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ